สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินตำบักหุ่งนำกันค่ะพี่น้อง นี่ตำบักหุ่งค่ะ กินตำบักหุ่งเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บเด้อพี่น้อง นี่แหละคืออาหารหลักของปัทมา มักที่สุดก็คือตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักแตง อาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปัทมามัก เฮามักอิหยังเฮาก็กินอันนั้นน่ะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่ง นึ่งกุ้ง นึ่งอีกะปูเด้อ ปัทมาสิกินสิ ส่วนมากข้าวสิบ่ค่อยกินค่ะพี่น้อง ให้มันคือตัวของปัทมาเอง ปัทมามักกินแบบนี้ เผ็ด กินอาหารรสจัดค่ะ เทิงกินเทิงไห้พี่น้อง <laughs> เผ็ดแฮง แต่ว่ามัก ตำบักหุ่งกับกุ้งย่างพี่ นี่คืออาหารของปัทมา มามักแฮง มักกิน กินตำบักหุ่ง แล้วก็กุ้งสด จั่งซี้ ปัทมาสิมักเป็น เป็นแนวจั่งซี้เด้อพี่น้อง สิมักแบบนี้ กุ้งย่าง หุ่ง ขนมเส้น ส่วนมากข้าวสิบ่กิน มักแบบนี้ค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ นี่ล่ะข้อยเป็นคนอีสานนี่ล่ะพี่น้อง กินมือแซ่บค่ะ เฮากินเฮาก็หยิบเข้าปากเฮาเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้หยิบเข้าปากผู้อื่น อืม เฮาก็เบิ่ง เฮาก็ดูแลเจ้าของนี่แหละ เฮาบ่ได้นี่ อืม กิน กินมือ บางคนก็สิว่าบ่เป็นหยังคือบ่กินช้อน บ่กินเด้อจ้า กินช้อนบ่แซ่บคือกินมือเด้อพี่น้อง ลองกินเบิ่งเด้อหมู่เจ้า เจ้าสิฮู้ว่าว่ากินมืออร่อยแซ่บเด้อพี่น้อง ปัทมาสาวอีสานใต้ อยู่เทิงใต้ อยู่เทิงอีสาน ฮักเทิงสองภาคเด้อค่ะ ฮักสุทุภาคค่ะ <laughs> บ่แม่นฮักทั้งสองภาค ฮักหมดซุภาค